สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่ในเกม Soul Saver นะครับอยู่ผมมอสซี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดู patch อัปเดตในวันที่ ยี่สิบ นะครับผม นี่นะฮะ patch อัปเดตล่าสุด ยี่สิบ นะครับ เดือนธันวาคมนะครับอ่าก็ อย่างไรฝากกดติดตามกด subscribe หน่อยละกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า patch อัปเดตมีอะไรนะครับ ซึ่งรูปหน้าปก patch อัปเดตเนี่ยก็คือจะเป็นคลาส Berserker นะครับ อ่าหลายคนน่าจะรอเล่นอยู่นะ Berserker ก็เป็นคลาสที่น่าเล่นนะครับ แต่ว่า skill ก็จะต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันมี skill อะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับการอัปเดตนะครับ อันนี้คือจะเป็น Release the Fury the Berserker Class นะครับในเดือนมกราปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้ก็คือจะพร้อมให้บริการหรือให้อัปเดต ในช่วงตอน เดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะเข้าสู่สมรภูมิรบของ Soul Saver เร็วๆนี้นะครับ ใน patch อัปเดตอีเวนต์ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ นอกจากจะเป็นเรื่องของ นี่ครับ ตารางคูณนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลาเดิมเลยนะครับ อ่า ก็จะมีคอนเทนต์คูณอีเวนต์นะครับ เข้ามาแล้วก็แก้ไขในส่วนของ bug กิจกรรมตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็สิ้นสุดอีเวนต์นะครับ festival นะครับ ที่เราเก็บไอ้ที่เป็น Harvest Basket นะครับไอ้ตัวกระถางตัวนี้นะครับ ไม่ใช่กระถางนี้เป็นตะกร้า เออ ตะกร้าพวกผลไม้รวมอะไรพวกนี้ครับ ที่แลกเป็น Red Devil Horn กับพวก อ่า พวกเขาเรียกว่าอะไรเสา พวกเสาคูณพวกเนี่ยครับของกิจกรรมประกาศเซิร์ฟ แล้วก็มีพวก buff ที่เป็น buff ไอเนี่ยครับเพิ่ม attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบที แล้วก็จะมีเข้ามาในส่วนของอีเวนต์ซานต้านะครับ ก็คือเป็น Santa Gift ตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมเลยนะ เหมือน ปีที่ผ่านมาคือจะเป็นกล่องคริสต์มาส drop นะครับ ตามช่วงเวลาก็จะมีตั้งแต่ เมืองชิงอินนะครับ เมืองชิงอิน เมืองหมิงจู เวลาตามนี้นะครับ เนี่ยนะ ถ้าเป็นชิงอินก็แต่ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกา สิบเก้านาฬิกาทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ จนถึงสี่ทุ่มของ patch อัปเดตนะครับ ก็ไปรอเก็บของขวัญได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีบริเวณตรงอ่า เขาเรียกว่าเป็นธนาคารนะครับ ของเมืองชิงอินนะ ช่วงตอนสามทุ่ม กับ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ location ก็จะมีสองจุดในเมืองชิงอินนะ แล้วก็จะมีเมืองหมิงจูนะครับ ก็จะมีทิศตะวันออก ทิศใต้ ทิศเหนือ อะไรพวกนี้ครับ ตามเวลานี้เลยนะ ดูตามนี้แล้วก็ Green Palace ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ ตัวตาหวานแบบนี้ขึ้นมานะ อ่า มันก็จะมีตัวนี้บินอยู่บนท้องฟ้า มันก็จะปล่อยของขวัญลงมา เราก็ไปเก็บ ซึ่งมันก็จะได้เป็น gift stock แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะ เป็นรองเท้า reward item มันเป็นถุงเท้าดิ ไม่ใช่รองเท้า ของรางวัลก็จะมีตั้งแต่ Ghost อ่า Faker นะครับ เนโกะคุกกี้นะมองมองโกคุกกี้อะไรพวกนี้ครับ พวกคุกกี้ต่างๆนะ แล้วก็พวก seal นะครับ พวกผนึก อ่า ประมาณนี้ พวกปลา พวก small red เป็นพวกพูดอะพูดที่คุณค่าประสบการณ์ พูด พูดแดง พูดม่วง พูดเขียว อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ยันอัปเกรดกับ ยันอัปเกรดก็เป็นพวก Weapon Upgrade Enchanter นะครับ ก็เป็นพวกยันอาวุธ ยันชุดอะไรพวกนี้ อย่างละใบนะครับ ง่ายๆ กิจกรรมไม่ได้มีอะไร แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือจะเป็น Dream of Christmas Event นะครับ ก็จะเป็น Event Map ที่ปากล่องของขวัญ เราก็สามารถเอาตั๋ว Christmas Ticket เนี่ยไปแลกกับ เอ็น พี ซี Event Helper นะครับ ซึ่งมันก็จะ drop เป็นกล่อง Gift Box มาทั้งหมด ห้า แบบ ซึ่งแต่ละแบบก็จะมีของรางวัลแตกต่างกันนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้า gift gift set อันแรกใช่ไหม ก็จะเป็นชุด Red Santa M นะครับ เป็นชุด Red Santa M กับ F ก็คือชุดเพศชายเพศหญิง พวกชุดสูทอะไรพวกนี้ครับ อ่า แล้วก็จะมีเข็มขัดนะครับ อ่า กับ Santa Ring นะครับ ตัวนี้เป็นชุดเซต ก็เดี๋ยวให้ดูนะ Gift Box Set หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียงกันนะ ก็จะ drop เป็นซานต้านะครับ ที่เป็นแหวน ต่างหูซานต้า สร้อยซานต้า กำไลซานต้า เข็มขัดซานต้า ห้าวัน แต่ละอย่างก็จะบวกตามนี้เลยครับ ตามในรูปก็คือจะเป็นแหวนบวก Attack สามสิบ ต่างหูซานต้า Attack ยี่สิบ นะครับ ก็เตรียมไปปากล่องของขวัญได้เลยนะซานต้า necklace ซานต้า พวกเป็นกำไลบวกห้าคี คีข้อ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่เป็นเซตก็จะบวก Attack หนึ่งร้อยยี่สิบ เข็มขัด เอ็กซ์ พี สามร้อย นะครับ อ่า เรียกได้ว่าใครที่รอเล่นอยู่หรือว่ารอใส่เข็มขัดคูณเลเวลเนี่ย ก็สามารถมา enjoy เล่นกันได้นะครับ อ่า Quest เอ็น พี ซี นะครับ ก็จะมี Quest เอ็น พี ซี กล่องคริสต์มาสนะ ก็จะเป็น Delivery Santa นะครับ ตัวนี้เป็นจดหมายซองจดหมาย ก็เอาไปแลกเป็น Santa Gift Box ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับ Gift Box อันบนตัวนี้นะ Gift Box ตัวบนเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่เราไปปากล่องของขวัญในต้นไม้ซันต้าใช่ไหม ต้นไม้คริสต์มาสอ่ะ มันก็จะ drop เป็นประดับกับพวกเข็มขัดมา แต่ว่าอันนี้จะเป็น quest ที่รับจากซันต้าอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า โดยชื่อ quest ก็จะเป็นชื่อ quest ว่าประมาณว่าปัญหาของซันต้านะครับ อ่า การร้องขอของซันต้าอะไรประมาณนี้ เราก็เอา Christmas card นะครับ ที่เราเปิดได้เนี่ย หรือว่าเก็บได้เนี่ย ไปแลกกับ Santa Box Gift Set ซึ่งของรางวัลก็จะแตกต่างก็คือในนี้คือจะมีหลักๆเลยที่ผมเห็นก็คือจะมีสิงห์แดง สิงห์ดำนะครับ หนวดซันต้านะครับ อ่า หนวดแดง หนวดขาวอะไรก็ว่าไป หนวดดำ หนวดเหลือง ชื่อ แท็กชื่อ label อะไรพวกนี้ครับ ละ อ่า คูปองเสริมสวย ประกาศเซิร์ฟนะครับ เสาคูณ เอ็กซ์ พี อะไรพวกนี้หลักๆนะ teleport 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 มาไง teleport นะครับ แล้วก็พวกแร่นะครับ ระดับหนึ่งระดับสอง แล้วก็ปลาอีคุดนะครับ อะไรประมาณนี้ ไอเทม cash ครับ ก็จะมีเพิ่มเข้ามาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ อ่ะก็จะเป็น new cash item release ก็คือที่ถูกเพิ่มเข้ามาจนถึง patch อัปเดตหน้าก็จะเป็นของรางวัลตามนี้เลยครับ ชุดเป็นชุดซานต้าเซตมันก็จะเป็นเซตประมาณว่าเขาเรียกว่าเป็นอะไรเนี่ย เหมือนผู้รักษาการมา <laughs> ชุดมันจะออกแนวแบบว่าเป็นตำรวจครับคล้ายตำรวจคล้ายเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยมันจะมีกระดิ่ง Army Bell เป็นชุดทหารนะแต่ว่าเป็นแนวแบบซานต้านะ เออ นะ Army Bell นะครับ mini Christmas tree นะครับ stat ก็ตามนี้เลย ชุดก็สวยอยู่นะครับ อ่า ดูใส่แล้วค่อนข้างเท่เลย ดูเข้ากับธีมคริสต์มาสดีนะ แล้วก็มีถุง สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็อันนี้คือจะมี Little Snow Girl แล้วก็มีตะเอ่อมีหูกระต่ายนะครับ ที่เป็นแบบเรืองแสงนะ อันนี้เป็นถุงสุ่มพวกมียานอาวุธระดับสี่ระดับห้าครับ ที่เป็นเพิ่มนะ Enchanter แล้วก็เป็นพวกแบบชุดลิปังนะครับ ชุดลิปังแบบแบบใหม่นะ New ลิปัง Wig อ่า New ลิปัง Outfit อะไรพวกนี้ครับ ลิกังลิปังอะไรเนี่ย เออ แล้วก็มี วี ไอ พี Tag แล้วก็เสา Blessing Party Slate นะครับ อ่าเสา แล้วก็ Reset Skill Reset File ในถุงก็จะ drop ตามนี้ แล้วก็ไอ้ Little Snow Girl เนี่ยก็จะเป็นในตัวแบบนี้ครับ เป็นส่วน cape ก็คือส่วนหลังนะครับ ส่วนหัว มีหัว มีหัว มีหลัง น่าจะเป็นหลังนะ cape อ่ะ อ่า ส่วนหลัง dex ยี่สิบ dex สามสิบ แล้วก็มี New Moon Aura นะครับ ชุดก็ตามนี้เลยนะ เนี่ยมันจะใส่คู่กับชุดตัวนี้เลยครับ ที่เป็นชุด อ่าเขาเรียกว่าเป็น festival นะ Snowman อะเหมือน Snowman Snow Girl อะไรพวกเนี้ย ใส่ตามนี้เลยครับ แล้วก็มีไอเทม Cash Winter Christmas Season Item Release เพิ่มเข้ามาเป็นของ Cash Christmas นะครับ เป็นพวกตุ๊กตาหิมะนะครับ ดอกไม้อะไรอย่างนี้ เขากวาง หมวกซันต้า อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็มีพวกหมวกที่เป็นหมวกแบบว่ากันหนาวอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ที่ปิดหูประมาณนี้นะครับ ของ cash เยอะเพิ่มเข้ามาชุดก็มีชุดซันต้าแล้วก็มีชุด Green Green Christmas Suit เป็นแบบกระดิ่งลาเบลแบบนี้นะ เป็นชุดขนสัตว์นะ แล้วก็มีชุดกันหนาวนะครับ แล้วก็ชุดหมีอะไรพวกนี้ครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีพวกอาวุธก็จะเป็นที่เพิ่มมาก็จะเป็นพวก Golden Christmas อ่า เป็นกระดิ่งนะครับ กระดิ่งส่วนอาวุธนะ แล้วก็มีพวกคาถานะครับ ของของขวัญ พวกถุง อ่า ถุง gift ward อะไรพวกนี้ครับ ประมาณนี้ครับ จบ Release Item ก็จะเป็นช่วง Demonic Army Set ช่วงนั้นตอนนั้น แค่นั้นไม่มีอะไรนะครับ ที่เหลือก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ประมาณนี้ครับ patch อัปเดตล่าสุดนะครับ ที่เราจะได้เห็นกันเร็วๆนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของ การดูเรื่องของไอเทมนะครับ ผมขอ reset กลับเป็นหน้าเดิมแป๊บ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองลองไปดูครับในส่วนของแผนอัปเดตก็รูปหน้าปกก็เป็น Berserker เหมือนเดิมยังไงใครที่รอเล่น Berserker เนี่ย ก็คงต้องรอต่อไปนะครับ เพราะว่ากว่าจะมาก็เดือนมกราใช่ไหมอ่า แล้วก็ ในเรื่องของการเล่นเนี่ย ก็ไปดู skill ของเซิร์ฟนอกได้ครับ ใน YouTube มีอยู่นะ skill ที่มัน เป็น gameplay ให้เราดูอ่ะ ก็ลองไปดูว่ามัน work ไหม หรือใครแบบรู้สึกไม่ค่อยว้าว แต่ส่วนตัวผมก็รู้สึกไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะ มันก็คงจะดีสำหรับใครที่แบบอยากเล่นสายแบบจอมพลัง แต่ว่าไม่อยากเล่นแบบ skill จอมพลังอะเนาะ มันก็จะแตกต่างกันตรงนั้นนะครับอ่ะก็ลองไปดูแล้วกันโอเคคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับงั้นฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับ การดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยผมแปะไว้ใต้ description แล้วกันของ Soul Saver นะ ก็มาดูกันได้นะครับ ประมาณนี้ครับ บ๊ายบายครับ